การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดตัวโครงการเที่ยวเมืองไทยให้หายคิดถึง กระตุ้นให้เกิดการเดินทางของนักท่องเที่ยวภายในประเทศ อย่างครอบคลุมในทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทย หวังช่วยกระจายรายได้สู่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวในส่วนต่างๆ ทั้งธุรกิจด้านที่พัก ร้านอาหาร สปา แหล่งท่องเที่ยว ผ่านกิจกรรมวงล้อแห่งความคิดถึง เพื่อสร้างการรับรู้ผ่านแฮชแท็กเที่ยวเมืองไทยให้หายคิดถึง ซึ่งในวงล้อประกอบไปด้วย voucher ราคาสุดพิเศษ voucher เก้า บาท voucher ฟรี เส้นทางท่องเที่ยวให้หายคิดถึง และดีลจากร้านอาหาร ที่พัก พร้อมกิจกรรมการท่องเที่ยวต่างๆ มากมายกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รายการ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเลือกซื้อ voucher และออกไปเที่ยวไทยให้หายคิดถึงได้ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี สแลช ไทยแลนด์ ไอ มิส ยู ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ในทุกๆวันศุกร์นะคะสำหรับโครงการเที่ยวเมืองไทยให้หายคิดถึงเราจะมีวงล้อที่เรียกว่าวงล้อแห่งความคิดถึงก็จะได้ราคาพิเศษมากๆทุกวันศุกร์เนี่ยจะมีราคาเริ่มต้นที่เก้าบาทเก้าสิบเก้าแล้วก็ที่พักฟรีแต่ในทุกๆวันที่ไม่ใช่วันศุกร์ก็จะมีการนำเสนอดีลราคาพิเศษให้กับทุกๆคนที่มีความสนใจในแต่ละกิจกรรมประเภทกิจกรรมน่าจะถูกใจพี่น้องชาวไทยคนเดินทางท่องเที่ยวและน่าจะกระตุ้นให้เกิดการเดินทางได้นะคะไม่ต่ำกว่าประมาณสัก ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านคนครั้งแล้วก็รายได้ที่จะเกิดจากโครงการโดยตรงนะคะจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาทค่ะ